อามาอามาอามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆวันยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน
ร้าน Bedtime Story
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bedtime Story
อะไรร้านจะขายของหรือไง
ลืมขายของขายของเยอะจนมึน ยินดีเข้าสู่ช่อง Bedtime Story เป็นช่องที่คุณแม่
ช่องขายของกันนี่เหรอ
ไม่ใช่ ช่องแม่แพรกับน้องมังกรจะมาอ่านนิทานให้น้องๆฟัง
Bigger <laughs>
นิทานวันนี้ที่จะอ่านนะคะ ชื่อเรื่อง
อ่ะ I can read.
ค่ะ I Can Read เป็นชื่อหนังสือ แล้วก็
Digger the dinosaur.
Digger the Dinosaur น้องคนนี้นะคะ น้องคนนี้ชื่อน้อง Digger เขาเป็นไดโนเสาร์นะคะ มาดูซิว่าเนื้อเรื่องจะมีอะไรบ้าง
หนูรู้เลย เพราะหนูเคยอ่าน ก็คือว่าเขาอ่ะหูบอด
Spoil อะ
spoil แปลว่าอะไร
spoil ก็เหมือนว่าแบบบอกไปก่อนอะบอกคนอื่นไปก่อนแล้วคนอื่นจะไม่สนุกนะ แต่ว่าจริงแล้วแหละเขาไม่ค่อยหูไม่ค่อยดี <laughs> โอเคอะมาอ่านสิ Digger
Digger was good dinosaur.
Digger was a good dinosaur Digger เป็นเด็กดีเป็นแต่ว่าเป็น good dinosaur เป็นไดโนเสาร์ที่แสนดีนะคะ But he was a busy dinosaur แต่ว่า Digger ค่อนข้างยุ่ง ยุ่งงานเยอะ Sometimes he อะไรคะ
He forgot
To
to listen.
Sometimes he forgot to listen ด้วยคำว่ายุ่งมากก็เลยไม่ค่อยฟัง หรือหูบอด <laughs> หูหนวกหรือเปล่าเนี่ย
Digger
Momasaur called มามีเรียกว่า Digger จ้ามามีสั่งว่าอะไรคะ
clean your room.
มามีสั่งให้ Digger ไปทำอะไร
เอไปกวาดห้อง
ไปทำความสะอาดห้อง
แล้วคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ คนเนี้ย
คนไหนคะ
คนสีฟ้า ตัวสีฟ้า
เนี่ยกำลังจะบอกหน้าต่อไปเนี่ย Digger
Digger look at
at Stego
Stego.
Stego ก็คือไดโนเสาร์ตัวสีฟ้านะคะ เป็นเพื่อนของ Digger ดิแล้วก็อ่ะ Stego
Stego look at Digger.
Digger มองที่ไปที่ Stego Stego ก็มองที่ Digger เหมือนกัน แล้วพูดคำว่าอะไรคะ
Can I play Digger?
Asked.
Ask. ใครบอกว่าเล่น ไม่ใช่ ใครบอกว่า
นี่ไงดิกเกอร์
can't play Digger?
Digger asked Digger เป็นคนถามหมามีไง เล่นได้ป่ะ แล้วหมามีตอบว่า
เล่นกับใครอ่ะ
ก็นี่ไงมาเล่นกับสเตโก้อ่ะ ขอเล่นกันอ่ะ ได้ยังหมามีให้เล่นไหม
No, said Momasaur. Your room is a mess.
Your room is a mess. หมามีบอกว่าไม่ให้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าโลมามันไม่สะอาดเลย
ก็ห้องของดิกเกอร์ก็ยังสกปรกอยู่เนี่ย ดูสิ สกปรกไหมล่ะ แม่หมามีเขาสั่งให้ไป
แล้วก็บอก
clean นี่คะ แล้ว
She said yes.
ดิกเกอร์บอกว่า ฮะ ตะกี้หมามีบอกว่า yes เหรอ เห็นไหม หูไม่ดี แต่ว่าสเตโก้บอกไม่ใช่ she said mess mess ก็คือมันยุ่ง เขาไม่ได้ แม่ไม่ได้บอกว่า yes แม่พูดว่า mess เข้าใจยังว่าทำไมดิกเกอร์เขาถึงหูดับ เขาเป็นคนหูไม่ค่อยดี ขนาดว่ามัมมี่บอกว่า your room is a mess แต่ว่าได้ยินมาว่า ฮ่าฮ่าฮ่าแม่บอกว่า yes เหรอ ให้ไปเล่นได้เหรอ ไม่ใช่ yes เขาบอกว่า mess ยุ่ง แล้วดิกเกอร์บอก อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว I can fix that เดี๋ยวจะไปแก้ไข fix ก็คือเดี๋ยวจะไปทำให้มันดีอะมามีบอกว่าห้องรกใช่ไหม I can fix that เดี๋ยวจะไปแก้อ่ะแล้วสเตโก้บอกว่า
I will help.
I will help สเตโก้บอกเดี๋ยวช่วยจ้า แล้วดิกเกอร์บอก let's go ไปทำความสะอาดห้องกัน ทำความสะอาดเสร็จเราจะได้ไม่เล่นสักทีเนาะ
Put your coat on the hook, said Sego.
สเตโก้บอกว่า put your coat on the hook hook ก็คือตะขอ เราจะเห็นเขาที่มันเกี่ยวงอกออกมานั่นคือตะขอสำหรับเกี่ยว โค้ท
You put your
โค้ทก็คือเสื้อชั้นนอกอะนะคะ เสื้อโค้ท so Digger did Digger ก็เลยไปเอาเสื้อโค้ทเนี่ยนะคะ ไปทำอะไรคะ ไปเกี่ยวที่ตะขอเปล่า ดูซิ Digger ทำอะไร
Digger said Sego.
สเตโก้ร้องว่า Digger you put your coat on a
Book.
หูดีไหมเนี่ย สเตโก้เขาบอกว่าให้ดิกเกอร์เอาเสื้อโค้ท
Hook book.
ไปแขวนไว้ที่ hook hook คือที่แขวน แต่ว่าดิกเกอร์เขาได้ยินเป็นอะไร
Hook เอ้ย book.
เออเขาก็เลยเอาเสื้อโค้ทไปวางไว้ที่ book ตายแล้ว จะเสร็จไหมเนี่ย แล้ว Digger บอกว่า you
You said book.
สเตโก้บอกว่า
Say I said hook.
เออ Digger บอกอ้าวก็ you บอกเป็นหนังสืออ่ะสเตโก้บอกไม่ใช่ ฉันพูดว่า hook ตะขอจ้า I can fix that. Digger บอกอ๋อโอเคเข้าใจแล้วขอโทษขอโทษขอโทษ I can fix that เดี๋ยวจะไปแก้ไขเดี๋ยวนี้เลย And he did ทีนี้ก็แก้ไขได้แล้ว เอาไปแขวนไว้ที่ hook แล้วนะ
Let's put these boney
Bones
bone
away said Stego. Stego บอกว่า เอาล่ะ let's put these bones away เรามาเก็บ
bone.
bones ก็คือกระดูก เรามาเก็บกระดูกพวกนี้กันดีกว่า เก็บให้เรียบร้อย So Digger did and Stego did. ทั้ง Digger ทั้ง Stego ก็เลยช่วยกันเก็บกระดูกนะคะ แต่ว่า
Bones BONES อ๋อนี่ไง
bone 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 building bone bone แต่ว่ามี
B O
bone เยอะก็เลยต้องเติม s เข้าไปใช่ไหม แล้ว Digger ก็เก็บ Stego ก็เก็บว่าแต่เขาเก็บกระดูกไหมเนี่ย <laughs> Stego ใช่เก็บกระดูก Digger Stego บอก Digger จ๋าอ่ะ you put
You put stones
away
away.
You put the stones away. สเตโก้บอกว่า Digger ทำไม you ถึงไปเก็บหินล่ะ Digger บอก อ้าว you said stone ใช่ไหม เขา said stone ไหมคะ
No.
แล้วสเตโก้บอกว่า
I said bone.
สเตโก้บอก I said bones ฉันบอกว่าเป็นกระดูกไม่ใช่ stone. I can fix that, said Digger, and he did. อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็เลยเอา fix ก็คือแก้ไขก็เอาไอ้ stone อะเททิ้งเททิ้งแล้วก็เอา bone ใส่เข้าไปแทน ต่อมามาม่า Momasaur walked in มาม่ามาแล้วค่ะ แล้วมาม่าบอกว่า put
Put
those
those
hats
hats away, she said, and then go play.
มามี่บอกว่าดีมากเลย เก็บของใกล้สะอาดแล้ว you เหลือแค่ว่า put those hats เก็บหมวกพวกนั้นน่ะ หมวกที่มันเกลื่อนกลาดอยู่ตรงนั้นน่ะนะ ไปอยู่บนโคมไฟนั่นน่ะ เก็บให้มันเข้าที่ แล้วหลังจากนั้นพวกหนูก็ไปเล่นกันได้จ้า แล้วเด็กๆเป็นไงดีใจมาก Hooray! And he did and Stego did. ทั้งคู่ก็เลยช่วยกันเก็บค่ะ เก็บหมวกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เก็บ cat เขาดู hat เป็น cats
<laughs> หูไม่ดีแต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่หูไม่ดีทั้งแค่คนเดียวนะ ทั้งคู่ค่ะ เห็นไหม เขาเก็บ cat ทั้งคู่เลย ตอนนี้ได้ยิน แล้วเอาแทนที่จะเก็บหมวก hat นะคะ แต่ว่าเขาไปเก็บเป็น cats แทน แล้วเอา cat เข้าไปใส่ในตู้ ดูซิ cat พออยู่ในตู้ดูเห็นแต่ตานั่นน่ะ แล้ว cat ร้องออกมาว่า wait Digger บอก wait เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ Did she said hats? เมื่อกี้หมามีพูดว่า hats หรือเปล่านะ เหมือนได้ยินคลับคล้ายคลับคาว่าเขาจะพูดว่าหมวก แล้ว Snake ก็ nod nod ก็คือพงักหัวนะคะ ว่าเห็นด้วยก็บอก I think so ว่างั้นแหละ เพราะว่าถ้าเก็บแมวเหมียวนี่มันตลกตลกนะ ถ้าเก็บหมวกอะโอเค make sense <laughs> Digger and Stego roared roar ก็คือแบบอ้าคำราม We both got mixed up mixed up ก็คือว่ามั่วไปหมดเนี่ย We both ทั้งคู่เลยดูเขาหัวเราะกันสิลูก โอ้ยเข้าใจผิดทั้งคู่เลย said Stego Momasaur walked in Momasaur ก็คือมามีมามี walk in เขาเดินเข้ามาแล้ว Good job, she said อ่ะพูดว่า
No more mess.
No more mess ทีนี้ไม่ยุ่งแล้ว แต่มีแมวมาแทน มีแมวมาสองตัวเนี่ย เพราะว่าไปเก็บผิด happy ไหม she said yes ตลกอ่ะ อันเนี้ยยังหูดับกันอยู่ทั้งสองคนเลยเนี่ยมามีบอกว่า no more mess no more mess ไม่ยุ่งแล้ว แต่เขาก็ยังได้ยินเป็นว่า she said yes ทั้งที่ในความจริงแล้ว she ไม่ได้ said yes she said mess เข้าใจป่ะ Let's play ball and they did อ่ะไหนอ่านตรงนี้สิ
Let's play ball and they did.
Let's play ball ไปเล่นบอลกันเถอะ แล้วพวกเขาสองคนก็ไปเล่นกัน สนุกไหมคะ
แล้วแม่บอกว่าให้ไปเล่นไหม
แม่บอกว่า no more mess แต่เขาได้ยินว่า yes เขาก็เลยไปเล่นกัน เข้าใจยัง
No more yes
No more mess แล้วเขาบอก she said yes แต่ความจริงแล้วก็คือพอเก็บหมวกเสร็จแล้วก็ไปเล่นได้ เพราะว่าหม่ามีบอกแล้วไง เรื่องนี้จบแล้ว มีข้อคิดดีๆไหม
ข้อคิด
อะไรคะ อะไรคะข้อคิด
ก็คือว่า
ว่ามา
เขาหูหนวก
ไม่ได้หูหนวกหรอกก็คือว่าเขาได้ยิน แต่ว่าบางทีอย่างที่เขาบอกว่าไดโนเสาร์เป็น
โอ้
busy ยุ่งกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เหมือนคิดเยอะเรื่องคิดหลายอย่างทำหลายอย่างก็เลยบางทีก็ไม่ตั้งใจฟัง ใช่ไหม <laughs> ข้อคิดมีอะไรอีกไหม
ป้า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 
ข้อคิดมีอะไรอีก
หอมอดอ
ไม่มีแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม
not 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 not
โอเค โอเคโอเค ข้อคิดของแม่อะไรดีนะ ข้อคิดของแม่นะคะ ห้องสะอาด เป็นสิ่งที่แม่ๆทุกคนสรรหา นะคะ ช่วยเก็บห้องหน่อย เป็นข้อคิดที่ดีไหมคะ
มอไอเอ
<laughs> เป็นข้อคิดที่ดีนะคะ อย่าลืมทำตามด้วยล่ะ เห็นไหมแม่แม่แม่มีไดโนเสาร์บอกยังออกไปเล่นไม่ได้เลย เพราะว่า your room is mess ก็ห้อง
แม่
มันรกอ่ะทีเนี้ยถ้าหนูจะออกไปเล่นนะหนูก็ต้องเก็บห้องเหมือนกันนะ ได้ไหมข้อคิดนี้ดีไหม <laughs> นี่เป็นสิ่งที่แม่ๆทุกคนสรรหาเลยนะคะ ให้ลูกคลีนห้องเอง
วันหาเหรอ
ช่วยกันเก็บห้องชอบมากเลย
ฝัน
ชอบห้องสะอาดสะอาด ได้ไหม
วันหาเหรอ ฝันหาเหรอ
พอแล้วข้อคิดหมดแล้วอยากได้ห้องสะอาด อยากได้ห้องสะอาด ข้อคิดอะ
ไม่มีห้องสะอาด
ได้ไหม <laughs> มันตอบยากเลยเหรอ <laughs> ปากเบี้ยวเลยเหรอ โอเค <laughs> แล้ว good night good night ทุกคนก่อนแล้ว ปากเบี้ยวเลย บอกว่าขอ
ปากอยู่นี่ปากอยู่นี่
ห้องสะอาดนี่มันยากเลยเหรอ
ปากอยู่นี่ไง
อ้าวสวัสดีทุกคน
ปากอยู่นี่
good night ครับ
แล้ว Good night
Good night บ๊ายบาย
ปาก ปากอยู่นี่ปากอยู่นี่นี่